สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้เกษตรบ้านนอกก็อยู่ในสวนฝรั่งเด้อจ้า สวนฝรั่งสวนส้มโอคือเก่า มื้อนี้ก็ จะมาพูดถึงการแต่งลูกฝรั่งเด้อจ้า การแต่งลูกฝรั่งเพื่อให้มี ผลที่สวยและก็สมบูรณ์นะจ๊ะ ก่อนที่เฮาสิห่อ การแต่งลูกฝรั่งนี้ก็เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่มีเวลาว่างเด้อจ้ะ แบบว่าปลูกฝรั่งบ่หลายหรือว่าฝรั่งยัง หน่วยหน่อยอยู่เนาะจ้ะแบบนี้นะนี่ ฝรั่งยังลูกเล็กอยู่ เฮาพอมีเวลาว่างก็ สามารถมา แต่งลูกฝรั่งรอนะจ๊ะ ระหว่างรอให้ลูกฝรั่งโต พร้อมที่จะห่อนะจ๊ะ นี่ตอนนี้ฝรั่งของเฮากะ ออกดอกลายนะจ๊ะ ออกดอกออกผลลาย ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็เริ่มทยอยห่อแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็จะเหลือลูกเล็กๆนะ ลูกเล็กๆเฮากะมีเวลาว่างช่วงเย็นจ้ะก็จะมาเพื่อพาเพื่อนๆ แต่งลูกฝรั่งเลยจ้ะว่าเฮ็ดจังไดไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ค่ะลูกที่เห็นข้างหน้านี่คือลูกฝรั่งนะจ๊ะเขาก็จะมีทั้งหมด อ่าห้าลูกเด้อจ้ะนี่ ตรงนี้จะเป็น ลูกข้างนะจ๊ะสองลูกนี่เวลาห่อเฮาสิบ่เอาเนาะถ้าเฮามีเวลาว่างเฮาก็สามารถมาแต่งโดยการ เด็ดออกค่ะเด็ดทิ้งเนาะ เฮาจะเอาไว้แค่ลูกที่อยู่ตรงกลางนะจ๊ะกะ ให้เหลือไว้แค่สองลูกแบบนี้ลูกของเขาก็จะสมบูรณ์นะจ๊ะ สวยแล้วก็สมบูรณ์เพราะเขาโตเต็มที่พร้อมที่สิห่อเฮาค่อยมาเลือก มาเลือกลูกที่สวยแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดอีกทีนึงนะจ๊ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกจ้ะ อืมอย่างเช่นกิ่งข้างหน้านี่นะจ๊ะกิ่งข้างหน้านี่เขาก็จะออก ออกหน่วยมาสองข้างจังสี่เด้อจ้ะนี่มีทั้งหมดหกลูกนี่จ้ะฝั่งนี้สามฝั่งนี้สาม เอากระแตงไว้เหลือข้างละหนึ่งลูกเด้อจ้ะ ใส่มือเด็ดหรือใส่กรรไกรก็ได้เด้อจ้ะกรรไกรแต่งกิ่งก็ได้เนาะ ถ้าลูกอ่อนๆอยู่จังสี่กะ นี่เด็ด เขาจะเด็ดง่ายจ้ะแล้วก็เขาเด็ดทิ่มไว้จ้ะนี่ ตรงนี้มันเป็นขวัญที่ของลูกที่เขาเด็ดไปเนาะจ้ะเนี่ย มันจะ ผ่านไปมันก็จะหลุดร่วงออกไปเองนะจ๊ะมันก็จะเหลือแค่ลูกฝรั่ง ลูกเขาก็จะสวยจะบ่มีไอ้ ขวัญตรงข้างจังซี่เด้อจ้ะถ้าเขาได้แต่งไว้เนาะ นี่ก็จะเหลือลูกไว้ ลูกของเขาก็จะสมบูรณ์เพราะว่าเหลือแค่สองลูกบ่มีลูกแย่งอาหารเด้อจ้ะ แล้วก็ซอยลดเด้อจ้ะ ซอยลดแบบว่าพวกเพลี้ย เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน ถ้าหน่วยเขาอยู่ชิดกันสามลูก แบบก่อนที่สิเด็ดเด้อจ้ะ ก็เพลี้ยมักมาอยู่เด้อจ้ะ เพลี้ยมักมาแบบว่า มาเกาะกรณีที่แบบว่ามัน มันอยู่เบียดกันน่ะ เพลี้ยก็สิมักมาเกาะเด้อจ้ะ ถ้ามีเวลาก็แต่งลูกไว้ได้ค่ะ ช่วงนี้เราก็ ก็สิว่างอยู่นะจ๊ะ ยังบ่ได้ห่อหลายกะ ยามมื้อแลงจั่งซี้กะมาแต่งลูกค่ะ หรือว่าจะแต่งตั้งแต่ยังเป็นดอกเลยก็ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ฝรั่งต้นนี้ติดดอกดกคักค่ะ นี่ กิ่งเดียวเนาะจ้ะ ติดดอก นี่เต็มเลยจ้ะ กิ่งนี้เนาะ แล้วก็กิ่งนี้ กิ่งน้อยๆก็ติดหลายจั่งซี้ นี่ค่ะ สามารถแต่งได้ตั้งแต่ตอนเป็นดอกจั่งซี้ก็ได้เด้อจ้ะ เด็ดออกได้เลย ดอกข่างเนาะ นี่ เด็ด เด็ดง่ายๆเลยค่ะ เด็ด เด็ดเปาะเปาะไปเลยนี่ เป็นการแต่งลูกฝรั่งนะจ๊ะ เราก็จะได้ลูกฝรั่งที่สมบูรณ์ เพราะว่าหน่วยเขาหน่อยลง เขาก็จะได้รับสารอาหารที่หลายขึ้นดีขึ้นเนาะจ้ะ ลูกก็จะสมบูรณ์สวย พวกแมลงพวกอะหยังกะบ่ค่อยมาซ่อนอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่ามัน นี่ถ้าจั่งซี้นี่ นานไปกะ บาง บางต้นก็จะมีเพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อนมา มาเกาะตามดอกตามลูกเด้อจ้ะ ถ้าลูกเขาชิดๆกันเยอะๆจั่งซี้จ้ะ ถ้าเราแต่งไว้มันก็จะโล่งเด้อจ้ะนี่ นี่เหลือแค่ลูกตรงกลางแบบนี้จ้ะ การแต่งลูกฝรั่งก็เหมาะสำหรับคนที่มีเวลานะจ๊ะ คนที่ปลูกบ่หลายเนาะ หรือว่าช่วงที่ว่างงานกะแต่งๆเป็นการตรวจตาภายในสวนจ้ะ เป็นการเบิ่งเพลี้ยเบิ่งหยังไปในโตกะ คันว่างก็เฮ็ดได้จ้ะพี่น้อง มีแต่ข้อดีเนาะ ถ้าเฮ็ดได้เนาะ ทางเกษตรบ้านนอกนี่กะ ถ้าว่างก็เฮ็ดจ้ะ ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้เฮ็ดกะ รอแต่งทีเดียวตอนห่อเลยก็ได้จ้ะ อันนี้เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำกันเพื่อแบบว่าผู้ใดเพิ่นปลูกบ่หลายปลูกไว้กินนี่กะ เพื่ออยากแต่งลูกฝรั่งเบิ่งเนาะจ้ะ นี่ฝรั่งของเฮากะ ออกดอกดกดีอยู่ค่ะ ทยอยห่อแล้วจ้ะ หน่วยน้อยดอกน้อยก็หลายเด้อจ้ะ นี่จ้าลูกนี่ที่เฮาแต่งไว้ก่อนหน้านี้เนาะนี่ ถ้าเฮาแต่งไว้แล้วก็ นี่จ้ะขวนข้างๆเขาจะเป็นสีน้ำตาลเนอะจ้ะแล้วเขาก็จะหลุดออก กว่าลูกจะ พร้อมห่อนี่ขวนเขาก็จะหลุดออกถ้าเขาบ่หลุดเฮาก็ปิดออกได้ง่ายๆเลยจ้ะ เวลาห่อไปก็สิบ่มีขวัญติดตรงนี้เด้อจ้ะมันก็สิงามเนาะ เวลาห่อเป็นหน่วยออกมามันก็สิงาม นี่ค่ะสองลูกข้างหน้านี่เขาก็แต่งไว้แล้วนะจ๊ะเอาเอาตัวอย่างให้เพื่อนๆได้เบิ่ง นี่ถ้าเขาแต่งไว้แล้วเขาก็จะเป็นลูก อยู่สองหน่วยจังสี่หน่วยก็สิสีงามสีตรงดีเด้อจ้ะก็สีสมบูรณ์นั่นแหละบ้านเฮาก็ว่าหน่วยมันมันสีสมบูรณ์ดีเด้อจ้ะ ถึงเวลาห่อเฮาค่อยมาเลือกห่อหรือว่าถ้ากิ่งใหญ่ก็เอาไว้ทั้งสองลูกได้เลยจ้า มื้อนี้ก็เอา นี่ละจ้า เล็กๆน้อยๆเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยภายในสวนเด้อจ้าการทำสวนฝรั่งเนาะฝรั่งกิมจูมาฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จับให้กับช่องเกษตรบ้านนอกในเด้อจ้าเด้อ มือใหม่นะจ้าหัดทำคลิปแล้วก็ ทำการเกษตรนะจ้า ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชมจ้าสวัสดีค่ะ